เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่เดือดร้อนนะก็คือกลุ่มของผู้ที่ทำประมง
ครับ
นะคะบางคนเอ้ยภาคเหนือเขาทำประมงกันด้วยเหรอ
อาประมงต้องอยู่ทะเลสิ
มีนี่วันนี้นะท่านผู้ชมใครไม่รู้จะได้รู้นะ
ครับ
ท่านอธิบดีกรมประมงค่ะท่านอธิบดีบัญชาสุขแก้วให้เกียรติกับรายการของเราสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะท่านอธิบดีครับบางท่านเขาสงสัยว่าเอ๊ะภาคเหนือเขาทำประมงกันได้อยู่เหรอเขาเขาเลี้ยงอะไรกันล่ะคะท่านอ่า
ครับคือพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับมีทั้งกุ้งก้ามกรามมีทั้งปลานิลมีปลาดุกมีหลากหลายพันธุ์นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยหกแสนรายนะครับโดยเฉพาะโซน
โอ้
ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเนี่ยจะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม
ค่ะ
นะครับบริโภคภายในจังหวัดและก็ส่งไปประเทศเพื่อนบ้านก็ค่อนข้างสูง
ผมมีส่งออกด้วย
ส่งออกด้วยยิ่งช่วงนี้เองที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
ท่านได้ไปเจรจากับจีนซึ่งเพิ่งเปิดตลาดให้ส่งกุ้งก้ามกรามมีชีวิต ไปจีนได้
กุ้งกำกำสด
ซึ่ง สดมีชีวิตฮะกุ้งมีชีวิตซึ่งราคาสูงก็สามารถขนส่งทางภาคเหนือ
มีชีวิตเลย
ครับ
ซึ่งผ่านเวียดนามไปทางนั้นไปจีนซึ่งก็สะดวกครับครับก็เราก็ส่งเสริมเป็นอาชีพเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะในเมื่อมีการส่งเสริมเป็นอาชีพเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนก็ไปเลี้ยงกันเยอะ
ครับ
ครับครับ
นะทั้งกุ้งทั้งปลาแต่พอเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นเช่นนี้นะฮะได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องจำนวนพี่น้องที่ทำประมง ที่ได้รับความเสียหายยังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะเราช่วยยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้รับ ความเสียหาย เนื่องจากเป็นภัยค่อนข้างใหญ่ในสี่จังหวัดนะครับโดยเฉพาะเชียงรายพะเยา น่านแพร่นะครับซึ่งตัวเลขณวันนี้จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยมีเกษตรกรได้รับผลกระทบถึง เจ็ดพันสี่ร้อย กับห้ารายพื้นที่เสียหาย ห้าพันหกร้อยสามสิบแปด ไร่
ค่ะ
ใน ห้าพันหกร้อยสามสิบแปด ไร่เป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งก้ามกราม หนึ่งพันสิบเจ็ด ไร่
โอ้ค่ะ
เลี้ยงปลาอีก สี่พันหกร้อย กว่าไร่
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นจากการสำรวจ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท
โอ
อันนี้คือความเสียหายขั้นต้นแต่
้ ค่ะ
อืม
ยังไม่ปิดภัยนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ปิดภัยโดยเฉพาะพะเยาและตอนนี้น้ำก็เริ่มเคลื่อนมาสุโขทัยมาพิษณุโลก
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้สั่งการโดยศูนย์วอรูมของกรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราได้สั่งการให้ประมงจังหวัดประมงอำเภอ ลงไปสำรวจทุกพื้นที่นะครับกับผู้ใหญ่กับกำนันกับพี่น้องอบตเพื่อที่จะให้ถึงผู้
ค่ะ
เสียหายผู้เดือดร้อนจริงๆ
ครับ
อือฮึ
จริงๆกรมประมงเนี่ยเรามีเขาเรียก การดำเนินการสามระยะระยะก่อนเกิดภัย
อือฮึ
ก็ให้เร่งไปขึ้นทะเบียน นะครับเร่งไปสร้างความเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
ให้เลี้ยงให้ตรงรอบเพื่อจะน้ำมาเดือนไหนเดือนไหนอย่าให้เกิดความเสี่ยง
อืมครับ
นะครับถ้าเกิดบ่อปลาที่มีปลาไซส์จะจับส่งได้แล้วก็ให้จับขายเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเพราะเรารู้ว่ามันจะมีผลกระทบครับ
คือฟัง ค่ะ ใช่คือต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นึกภาพตามนะอาจารย์ฉัตรประพลที่ท่านอธิบดีบัญชาพูดนะถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์บกอะวัวควายเรายังอพยพไปที่สูงได้นึกออกไหมฮะอ้าวไก่เกยก็ยังอนุโลมเป็ดก็ต้อนขึ้นขึ้นรถว่าไปนะฮะพยายามมันเต็มที่แต่ถ้าปลานะฮะท่านผู้ชม
ครับ อืม
<laughs> เราไม่รู้จะเอาปลาออกจากแหล่งน้ำยังไง
ครับ
คือปลานี่เหมือนกับมันต้องอยู่ยอมรับชะตากรรมเลยไหมฮะท่านอธิบดีบัญชา
พวก กุ้งพวกปลานี่มันบอบบอบบาง
ครับ
ปลาบอบบางใช่
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งในทางวิชาการเราก็ทำได้เช่นเสริมคันบ่อ
อ่า
ลงปลาถ้าห่วงระยะเวลาท่านเลี้ยงก็ลงปลาไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ
จะได้โตเร็ว
เพื่อจะ ให้ได้โตเร็วถ้าเลี้ยงในกระชังเช่นในแม่น้ำที่มีกระชังก็เสริมกระชังมันซ่อมแซมให้แข็ง
ครับ
อืม
แรงแล้วก็ไปเฝ้าดูโดยเฉพาะช่วงน้ำลงเยอะๆน้ำแรงอย่างนี้นะครับในแม่น้ำยมอย่างนี้เราก็ต้องเขาเรียกระมัดระวัง
เชิงป้องกันก่อนเกิดน้ำท่วม
ป้องกัน ก่อนเกิดให้เต็มที่อันนี้ขนาดเกิดเนี่ยกรมเราก็มีหน่วยงานมีเรือท้องแบนมี
อืม ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะ ลงไป ช่วยเหลือ
ค่ะ
และก็อพยพ ผู้ป่วยผู้เพาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี้กรมประมงก็ทำมา
อ่า
ตลอดนะครับโดยนโยบายรัฐมนตรีนี้สั่งการให้เอาเรือตรวจการของกรมประมง ทุกพื้นที่ที่เข้าได้
ค่ะ
ทีนี้พอหลังหลังจากเกิดภัยก็เนี่ยอยู่ระหว่างสำรวจและก็จะเร่งช่วยเหลือซึ่งเราก็มีอัตราการช่วยเหลือของระเบียบกระทรวงการคลังว่าโดยเหินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือเป็นการเยียวยาเพื่อให้เขาเริ่มต้นทำอาชีพใหม่ได้เมื่อน้ำลดนะครับก็ถ้าเป็นกุ้งก้ามกรามที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็ไร่ละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบ บาทแต่ไม่เกินห้าไร่
ชดเชยอืม
ชดเชย ครับเป็น
ครับ
ให้ห้าไร่ต่อเกษตรกร
เป็น ครับเป็นการเยียวยาความเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองถ้าเป็นปลา ก็ ไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท
อืม
ในไม่เกินห้าไร่เช่นกัน
ค่ะ
ครับถ้าเป็นสัตว์น้ำอื่นที่เลี้ยงในกระชังในบ่อซีเมนต์ก็คิดเป็นตารางเมตรตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาทแต่ไม่เกินรายละแปดสิบตารางเมตร
อืม
แปด สาม ยี่สิบสี่ก็ สองหมื่น กว่าบาทครับอันนี้คืออัตราการช่วยเหลือเยียวยา
ค่ะค่ะ อืม
ของทางราชการครับ
ค่ะในส่วนนี้นะท่านผู้ชมอาจารย์ฉัตรประพลนะ
ครับ
มีสายของท่านผู้ชมทางบ้านใช่ไหมฮะอาจารย์ฉัตรประพล
อืม ครับ
ชื่อคุณลุงอะไรนะคะ
คุณประสาท กุลไพศาลนะครับ ตัวแทนผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดเชียงรายครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปลองคุยกับคุณลุงประสาทคุณลุงประสาทคะสวัสดีค่ะ
อ่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเรามีท่านอธิบดีกรมประมงนะฮะอธิบดีบัญชาอยู่ด้วยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
คุณคุณลุงเลี้ยงกุ้งเยอะขนาดไหนคะคุณลุง
ครับผม ผมผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำทำอาชีพประมงด้วยครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วเลี้ยงกุ้งเยอะไหมคะคุณลุง
คือ ของของผมเลี้ยงอยู่สิบสิบไร่ครับ
สิบ
สามบ่อ
อ๋อสิบไร่แล้วไปขึ้นทะเบียนหรือยังคะ
ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมดแล้วครับ
ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะฮะในกรณีเลี้ยงสิบไร่อย่างนี้ลุงจะได้เงิน เยียวยาเท่าไหร่คะท่านท่านอธิบดีบัญชา
ครับก็ตามอัตราที่นำเรียนก็
ฟัง นะครับ
ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อือหือค่ะ
อ่า ก็ได้เต็มก็คือห้าไร่
อืม
ห้า
ค่ะ
ครับ
ไร่
ครับ
ห้าไร่ก็ห้าหมื่น
อืม
ห้าหมื่นกว่าครับห้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับ
ครับ
<laughs> ครับครับ
นี่ไปรับมาแล้วเหรอคะหรือว่าคำนวณไว้แล้วคะ
คือผมเป็นคนทำเอกสารเพิ่งประชุมกับกลุ่มผู้เสียหายเมื่อวานกับประมงอำเภอครับ
อ๋อลืมไปท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเอง
เอกสารผมเป็นคนรวบรวม
ใช่
อ
ครับ
ใช่ครับ
ืมค่ะ
แล้วก็ผมวันวันที่ยี่สิบผมก็ได้ออกสำรวจกับท่านรองอธิบดีครับครับท่านทิติพรนะครับ
อ๋อค่ะ
ท่านก็มาให้ให้มาเยี่ยมถึงที่เลยครับ
ค่ะ
มาสำรวจตอนนั้นน้ำยังไม่ขึ้นเยอะเพราะว่าขึ้นเยอะวันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองครับ
ค่ะแล้วในส่วนของคนที่ทำประมงนะตอนนี้นะคะเขาต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมยังไงบ้าง
อืมครับ
คือคือ
คะคุณลุงประสาท
จากจากที่ประชุมชาวบ้านนะคือมีเสียงสะท้อนมาคือบางคน
ค่ะ
ขึ้นไว้ร้อยยี่สิบกว่าไร่
อ๋อ
เขามีแนวทางยังไงจะช่วยให้ได้มากกว่าห้าไร่หรือเปล่ามีงบตัวอื่นหรือเปล่านี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองคือผู้ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนก็มีมาลงแจ้งความเสียหายไว้ประมาณยี่สิบกว่าราย กับพื้นที่ประมาณร้อยกว่าไร่ ถึงสองร้อยไร่เหมือนกันครับคือจะหา
ค่ะ
วิธีไหน หนทางไหนที่มาเยียวยาให้เกษตรกร นี่ด้วยครับเพราะว่าเขาก็เสียภาษีเขาก็อ้างว่าเขาเสียภาษีการเลี้ยงกุ้งเสียภาษีบำรุงท้องที่ทุกอย่างปกติเพียงแค่ ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ
อ้าวท่านอธิบดีทำยังไงดีคะท่าน
ครับก็ดังที่เรียนนะครับว่า เราจะ เร่งดำเนินการโดยภาครัฐตั้งแต่ก่อนเกิดภัยก็เร่งรัดให้ขึ้นทะเบียน
ครับ
อืม
ที่ผมได้นำเรียนนะครับแล้วก็
ค่ะ
เมื่อขึ้นทะเบียนแล้วเกิดภัยปุ๊บเนี่ยเราก็สำรวจดังที่ท่านผู้ใหญ่เรียนนะครับ
อือหืออือหือ
ทีนี้ตามเกณฑ์เนี่ยเขาใช้คำว่าเยียวยาคำว่าเยียวยาเนี่ยคือให้เดินต่อได้
ค่ะ อ่า
นะครับไม่ใช่ชดเชยความเสียหายว่าเสียหายร้อยไร่แล้วรัฐต้องชดเชยทั้งหมดอันนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นการเยียวยาเพื่อจะทำต่อได้ฉะนั้นรัฐเองโดย ปกติเราก็จะมีโครงการฟื้นฟูหลังน้ำลด
อือหือ
อีกส่วนหนึ่งนอกจากการเยียวยาที่พูดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาโครงการฟื้นฟูไปนำเสนอทางกระทรวงทางรัฐบาลเ
ครับ
อยู่ระหว่างนำเสนอใช่ไหมฮะท่านบัญชาตอนนี้
พื่อ ตอนนี้มติครม.เมื่อวันอังคารก็ได้ให้เร่งรัดในการที่จะฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับว่าจะฟื้นฟูอาชีพให้กลับมาได้ยังไงซึ่ง
อือหือ
ครับ
กรมประมงก็อยู่กำลังเขียนโครงการเสนอในภาพรวมกับทุกกรมนะครับเพื่อเสนอไปในนามกระทรวง
ค่ะ อืม
ส่วนประเด็นที่ จำนวนไร่นะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่แนวทางเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าตามระเบียบณวันนี้
ค่ะ
อันนี้ต้องชดเชยช่วยเหลือโทษนะต้องเยียวยาตามเกณฑ์ที่ที่มีอยู่
อืม ค่ะคุณลุงประอือหือ
ส่วนครับเชิญนะ
ขออนุญาตค่ะ คุณลุงประสาทคะถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่เรื่องเงินเยียวยานะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือรูปแบบอื่นนะคะเสนอเสนอลุงลุงช่วยเสนอมาหน่อยเผื่อจะเป็นประโยชน์นะฮะ
ได้ครับคือคือมัน มีมีครับคือหลัง หลังจากน้ำลดเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
อือหือ
อันดับแรกคือพันธุ์กุ้งครับ
พันกุ้ง
ทางกรมประมงจะช่วยสนับสนุนพันธุ์กุ้งให้ลงใหม่
อืม
ให้แก่เกษตรกรที่น้ำท่วม
อ่า
ได้ไหมนะครับเนาะที่ที่ชาวบ้านฝากถามมานะครับสอง
อ่า อ่าหนึ่งพันกุ้งสอง
มันมันจะมีเรื่องอาหาร อาหารที่มาจำหน่ายที่มามาเลี้ยงกุ้งอ่ะ
อาหารกุ้ง อ่า
บางเจ้าไปทำเชื่อกับโรงงานไว้เพื่อจะขายกุ้งถึงจะขายตอนนี้มีปัญหาคือน้ำท่วมกุ้งหมดละกุ้งก็มีจับขาย ไม่รู้เขาจะเดินต่อยังไงครับเกษตรกรบางรายก็จะมีปัญหาแบบนี้ครับ
โอ้อ่ะ
ครับครับ
พอเห็นแนวทาง
ก็ ภาครัฐก็มีหลายโครงการเช่นอาจจะ มีสินเชื่ออยู่กระทรวงเกษตรก็จะมีแนวทางในการให้พักหนี้
อือหือ
อืม
ให้ ปลอดดอกเบี้ย ให้สินเชื่อเพิ่มเติมบางท่านเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเขาก็มีกองทุนพัฒนาสหกรณ์
ค่ะ
มีหลากหลายครับซึ่งตอนนี้ท่าน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ประชุมไปเมื่อ ทั้งเมื่อวันศุกร์แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้สั่งการในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดที่จะให้เร่งจัดทำแนวทางช่วยเหลือฟื้นฟูหลังน้ำลด อันนี้เป็นนโยบายนะครับฉะนั้น
อือหือ
ทุกส่วนราชการไม่ว่ากรมประมงหรือกรมอื่นตั้งสิบสี่กรมในกระทรวงเกษตรเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องช่วยกันคิดที่จะเอาเป้าหมายหลักก็คือฟื้นฟูพี่น้องกระทรวงเกษตรพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ อือหือ
นะครับให้ฟื้นคืนมาและก็ดำเนินชีวิตต่อได้โดยทางการเกษตรครับ
ค่ะก็อย่างวันนี้นะฮะที่เราคุยกันเนี่ยก็คือยังอยู่ในช่วงของต้นเดือนกันยายนวันที่สี่กันยายนในมาตรการที่จะมีการประชุมกันทั้งสิบสี่กระทรวงเออสิบสี่กรมของกระทรวงเกษตรเราเนี่ยนะคาดว่าน่าจะออกมาเป็นโครงการหรือเป็นแผนให้พี่น้องประชาชนนะฮะได้ได้ดีใจกันเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะท่านในที่ประชุมเขาได้กำหนดกันไหมคะท่าน
ท่านได้สั่งการให้เร่งรัดให้
อือฮึ
ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่ต้อง รอยต่อที่จะต้องผลิตอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
แสดงว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็อาจจะพอรู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมช่วยเหลืออย่างนั้นหรือเปล่าคะท่านคะ
ผมว่าเร็วมากครับเร็วมากเพราะว่า
อือฮึ
ปีต้นปีงบประมาณก็
อ่า
สามารถใช้งบกลางปีใหม่ได้ใช่ไหมครับช่วงนี้เป็นช่วงปลายและก็ช่วงต้นก็เดือนตุลานี้ก็สามารถที่จะเสนอเป้าไปแต่มติครม.เมื่อวันอังคารก็ได้สั่งกำชับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ให้เร่งรัดอยู่แล้วนะครับฉะนั้น
อือฮึ
ผมว่าไม่นานนะครับเรื่องนี้จะต้องเร่งดำเนินการส่วนการเยียวยาเนี่ยอันนี้ด่วนมากที่สุดอย่างที่ท่านผู้ใหญ่เรียนพอน้ำลดปุ๊บสำรวจเลย
ค่ะ
เหมือนที่ท่านพูดที่เชียงรายเนี่ยก็ได้ได้เป้าแล้วและตอนนี้ก็บอกล่วงหน้าไปถึง
อือฮึ ค่ะ
จังหวัด สุโขทัยพิษณุโลก
ค่ะ
เหล่านี้ผมก็สั่งการให้ประมงจังหวัดเร่งไปดูเรื่องระบบทะเบียน
อือฮึ
ให้ชัดเจนเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่าให้ตกหล่นครับ
ค่ะถ้าที่ปฏิบัญชาคะในเรื่องของตัวเงินเยียวยาตรงนี้นะพอเราได้ตัวเลขมาปุ๊บต้องส่งผ่านทางอำเภอผ่านทางจังหวัดโดยขั้นตอนอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่าน
ครับเขาจะมีคณะกรรมการระดับอำเภอเขาเรียกกชพอ
อือฮึ
เอาชื่อที่ท่านผู้ใหญ่กับหน่วยงานประมงสำรวจ
ค่ะ
รับรองกันเรียบร้อยไปเข้ากชพอเห็นชอบแล้วก็ไปเข้ากชปจคือคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบ เกษตรกรเนี่ยครับจังหวัด
ค่ะ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานใช่ไหมครับ
อ่าซึ่งเรามี งบประมาณในระบบงบประมาณก็ได้โอนเงินไปตั้งจ่ายไว้ที่จังหวัดแล้วจังหวัดละยี่สิบล้านแต่ถ้าไม่พอก็ทำขอเข้ามาที่กระทรวงเกษตร
ค่ะ อืม
ซึ่งมีวงเงินอำนาจปลัดนี่ก็ห้าสิบล้านถ้ามากกว่านั้นเราก็ต้องขอไปที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ แต่กระบวนการไม่ช้าใช่ไหมฮะจากอำเภอจังหวัดหรือแม้แต่เข้ามาที่ส่วนกลาง
ซึ่ง ไม่ช้าครับ ไม่ช้าครับจะยิ่งได้ผู้นำท้องที่ ลงมาร่วมในกระบวนการตั้งแต่ต้นเนี่ยเ
ครับอืม
อืม
พราะว่ากระบวนการเนี่ยเขาให้ผู้ผู้ใหญ่เนี่ยรับรอง
ค่ะ
อ่า ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ก็เทศบาลนายกหรืออ่าท่านผู้นำที่ในพื้นที่โดยเฉพาะ
ครับ
เรามีอาสาสมัครมีอาสาประมงอาสาหมอดินมีอาสาปศุสัตว์อาสาของกระทรวงเกษตรอยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืมฮึ ค่ะ
ท่านรู้ระบบแล้วก็ทำกันเป็นเขาเรียก เป็นงานเหมือนจะรูทีนนะเพราะว่าพี่น้องเราประสบมาบ่อย
ค่ะ
อืมครับ
ครับ ทำจนรู้ขั้นตอนแล้วครับท่าน
ค่ะฉะนั้นไม่ไม่น่าจะช้า
ที่ท่านผอ.
ไม่ช้าครับต้องยืนยันว่าไม่ช้าครับ
ตอบว่าเป็นเงินเยียวยาเนี่ย ทางที่ผู้ใหญ่ก็ฟังอยู่ก็เข้าใจนะครับ เราก็ได้เงินเยียวยาไม่เกิน อ่า ห้าไร่ ไร่ละหมื่นกว่าบาทนะครับแต่บางเห็นบอกมีห้าไร่สิบไร่
ค่ะ อือฮึ
แต่ผู้ใหญ่บอกบางทีมีร้อยไร่หรือห้าสิบไร่เนี่ย บางทีเขาเสียหายจริงนะครับ
อืม
ก็ฝากทางภาครัฐฝั่งท่านผอ.ก็นะฮะลองพิจารณาเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางด้านอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
มันเสียหายไม่เท่ากันจริงๆ
เข้าใจเห็นใจ
ครับครับ
ห้าสิบไร่ร้อยไร่
ค่ะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ใหญ่ประสาททำให้เห็นถึงความสำคัญของการไปขึ้นทะเบียน
ครับ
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 อ่านะคะ
ครับ
ใช่ไหมผู้ใหญ่คนไม่ขึ้นทะเบียนนี่ดิฉันสงใจสงสัยจริงๆว่าทำไมไม่ไปขึ้นเออ
อ่ะก็มันก็อาจจะมีติดขัดเรื่องปัญหาบางบางคนก็เช่าที่ทำ
อ๋อ
ยัง สัญญาเช่ายังไม่มีอะไรเนี่ยครับแต่แทบจะขึ้นแทบจะร้อยมันประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ไม่ขึ้นก็แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับในพื้นที่อ่ะ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะค่ะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยผ่านวิกฤตน้ำท่วมคราวนี้ ต้องไปจับมือพากันไปขึ้นทะเบียนถ้ามีปัญหาสัญญาอะไรก็ไปจัดการกันให้เรียบร้อยนะขึ้นทะเบียนกันไว้ให้ครบนะเราเราอยากให้ได้เงินเยียวยากันทั่วทั่ว
ครับ ใช่ครับได้ครับ
ครับ
เนาะเนาะเห็นใจเห็นใจเห็นใจและสงสารด้วยอืม
ก็ ฝากฝากท่านอธิบดีและขอขอบคุณด้วยนะเพราะว่าเรื่องเรื่องขอเรื่องพันธุ์กุ้งแต่ว่าศูนย์พะเยาจะสร้างโรงเพาะกุ้งของท่านธรรมนัสนะครับ
อืม
ครับครับท่านรัฐมนตรีได้ได้ตั้งโรงเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกรามอัจฉริยะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดพะเยาครับสามารถ ให้ลูกพันธุ์กับพี่น้องชาวเหนือได้อย่างทั่วถึงตอนนี้เรามีศูนย์อยู่ที่ตากแต่เป็นศูนย์ไม่อัจฉริยะแต่นี้ได้ใหม่ ก็คือใช้โซลาร์เซลล์
ค่ะ
ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิและก็ ผลิตได้ปีหนึ่งราวสี่สิบล้านตัวครับ
สี่สิบล้านตัวก็ไปลงเชียงรายด้วยแล้วกันนะโดนหนักเลย
ครับ ครับครับ
นะคะเอาละค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ประสาทที่ช่วยสะท้อนนะปัญหาของผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่ภาคเหนือขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราอยากจะฉายภาพให้เห็นนะนะว่าหน่วยงานภาครัฐพยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วขนาดไหนท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านอธิบดีบัญชาอยากจะฝากนะฮะถึงพี่น้องที่ทำประมงในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยทิ้งท้ายยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็โดยความเป็นห่วงของทางรัฐบาลและโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แม้แต่ท่านรักษาการอยู่ณวันนี้ก็ท่านยังได้เรียกประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้อง โดยเฉพาะที่ประสบภัยและก็ได้สั่งการอย่างเร่งด่วนฉะนั้นกรมประมงก็ขอความร่วมมือนะว่าคำแนะนำต่างๆที่กรมได้ออกเป็นคู่มือไม่ว่าก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ปฏิบัติตามที่ประมงอำเภอประมงจังหวัดและก็ ท่านได้แนะนำนะครับและก็ก็ฝากเรื่องการขึ้นทะเบียนถ้าติดขัดกรมประมงก็พร้อมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูซึ่งเราสามารถทำประชาคมรับรอง
อือหือ อ่า
ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานถึงขนาดว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเราจะใช้
โอ้
คนหมู่มากถ้าเห็นว่าท่านทำจริงนะครับในที่ดินเหล่านั้นก็ให้เจ้าหน้าที่ของผมลงไปแก้ไขปัญหาให้ท่านได้ครับ
ค่ะ นี่ไปเปิดเลยนะใครทำจริงแต่ว่าไม่มีหนังสือรับรองรีบติดต่อสนามเป้าบรรเทาทุกข์เดี๋ยวปุ๊กจะรีบรายงานท่านอธิบดีบัญชาอธิบดี
อืม ครับ
ครับ
กรมประมงทันทีวันนี้ขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่
ครับ ครับ
ครับขอบ
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครับ